สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อ พี่พี่ทุกท่านครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงยินดี กับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ถูกรางวัลนะครับ หนูก็เป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหนูจะนำเรื่องราวของ เสือตกถังพลังเงินดีนะครับประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 เอามาให้ดูกันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ หนูก็นะครับ รบกวนนะครับ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่นะครับ กดติดตามนะครับคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยครับให้หายเป็นสีแดงนะครับ จากนั้นนะครับกดไลค์นะครับชินโป้ขึ้นนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มเยอะๆเลยนะครับแชร์แล้วก็แชร์ลงหน้าเฟซนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนูนะครับหนูก็จะหาแนวทางนะครับ หนูย้ำเสมอนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ หนูไม่ได้บอกนะครับว่าตัวเลขไหนจะออก จะถูกนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครรู้นะครับในโลกใบนี้นะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับ คนดวงดีก็ถูกคนดวงไม่ดีก็ไม่ถูกนะครับก็เป็นของคู่กันครับ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับสมพร Channel นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ เสือตกถังนะครับพลังเงินดีนะครับก็ถือว่าเป็น สำนักหนึ่งที่ เข้าบ่อยนะครับ แล้วก็มีหลุดบ้างนะครับ นี่นะครับ ชุดนะครับตัวเลขที่ให้เด่นเลยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็นนะครับ6นะครับให้เด่นนะครับ แล้วก็มีรองนะครับรอง ก็ให้4มานะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขคู่นะครับ คู่สวยนะครับ64นะครับ ห่างกันระยะแค่ หมายเลข5เท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวก็จะมีนะครับ945นะครับแล้วก็946นะครับ แล้วก็049นะครับแล้วก็076นะครับ แล้วก็มี679นะครับแล้วก็มี174นะครับแล้วก็มี175นะครับ แล้วก็มี096นะครับ จะสังเกตว่านะครับตัวเลขตัวนี้นะครับจะเป็นเลขเรียงนะครับ45แล้วก็มา46นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเลขเรียงเหมือนกันนะครับก็ถือว่า ตัวเลขตัวสวยนะครับ174 175นะครับ จากนั้นเรามาดูชุด2ตัวกันบ้างนะครับ ชุด2ตัวนะครับก็จะมีนะครับ45นะครับ46นะครับ96 49นะครับ76นะครับ54นะครับ74นะครับ79นะครับ94นะครับ69นะครับ75นะครับแล้วก็มี47นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของระวัง นะครับเลขเบิ้ลหามนะครับ ระวังนะครับเบิ้ล แล้วก็หามนะครับ ก็จะมีนะครับเป็น944 166 11 44แล้วก็66นะครับแล้วก็77นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ10 นิ้วนะครับขอพนมมือประกบนะครับ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ